โดย ยุทธศาสตร์ของเอลอหลักๆก็คือเรา ต้องการใช้กระบวนการทางกฎหมายสนับสนุนความเข้มแข็งของชุมชนในการคุ้มครองสิทธิด้านสิ่งแวดล้อมและสิทธิชุมชนครับนี่ก็เป็นประเด็นหลักเลยครับวิธีการทำงานก็คือเราก็ไปให้ ทำงานร่วมกับชุมชนนะครับว่าชุมชนเขายังขาดแง่มุมทางกฎหมายในแง่ไหนเราก็จะไปค้นคว้าแล้วก็นำไปเสนอพูดคุยแลกเปลี่ยนเราก็ได้เรียนรู้ประเด็นจากชุมชน แล้วก็ ให้ชุมชนเนี่ยได้ไปใช้สิทธิ์ในรูปแบบต่างๆครับสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะมาจบกันที่ว่า นำไปสู่การฟ้องร้องคดีซึ่งก็จะเป็นอีกมาตรการหนึ่งใช่ไหมในการควบคุม หรือว่าสร้างความยุติธรรมด้านสิ่งแวดล้อมขึ้นมาครับอันนั้นก็จะเป็นพูดง่ายว่าก็สนับสนุนการใช้สิทธิ์แล้วก็รวมไปถึงว่าเมื่อใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยยังมีเหตุขัดข้องก็นำไปสู่การฟ้องร้องคดีสร้างความยุติธรรมด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับแล้วไอ้มุมแบบเนี้ยมันก็จะนำไปสู่การเผยแพร่ ต่อสาธารณะ แล้วก็นำไปสู่การ เป็นข้อมูลในการรณรงค์ ในการเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือกฎหมายอื่นๆด้วยครับ คือแนวคิดเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับเรายังสนับสนุนความเข้มแข็งของชุมชนผ่านกระบวนการทางกฎหมายอยู่นะครับเพียงแต่ว่า เราก็จะจำกัดตัวเองพอสมควรครับเราไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารและเราไม่คิดว่าการเข้าไปผนวกรวมหรือเข้าไปร่วมไปในกลไกของที่คณะรัฐประหารตั้งขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลไก สภาที่ปรึกษาสนช.หรืออะไรก็ตามเนี่ยจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนได้เราจะไม่เข้าไปร่วมในประเด็นเหล่านั้นนะแต่ว่าการเรียกร้องต่อรัฐบาลที่มาจาก รัฐบาลทหารก็เหมือนกับการเรียกร้องต่อรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งครับผมคิดว่าชุมชนก็ยังมีสิทธิ์ที่จะต้องเข้าไปเรียกร้องใช่ไหมฮะ หลักประกัน ใช่ไหมสิทธิ์ในการได้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติสิทธิ์ในการยึดสิ่งแวดล้อมที่ดีของชุมชน ดังเดิมครับเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า เราก็จะพบว่าในรัฐบาลของรัฐบาลทหารเนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องความมั่นคงมากใช่ไหม ไปคำนึงถึงความมั่นคงจนละเลยหรือเพิกเฉยไม่สนใจอ่ะนะให้ความสำคัญน้อยกับสิทธิ์เรื่องการแสดงออกการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างที่ผมบอกนะครับสิทธิด้านสิ่งแวดล้อมมันจะไม่สามารถบรรลุผลหรอกถ้าเกิดว่า ชุมชนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการรวมตัวรวมกลุ่มไม่มีเสรีภาพในการแสดงความเห็นหรือว่าไม่มีเสรีภาพในการชุมนุมเสรีภาพต่างๆที่จะ แสดงออกถึง ความไม่พึงพอใจหรือว่าแสดงออกถึง ความประสงค์เจตจำนงของการพัฒนาในพื้นที่ชุมชนของเขาเองได้ครับเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับการพัฒนาแบบโรงไฟฟ้าถ่านหินเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับโรงไฟฟ้าขยะหรืออาจจะอุตสาหกรรมใดๆในพื้นที่เขาเขาอาจจะต้องการให้พื้นที่เขาเป็นพื้นที่แหล่งอาหารหรือเป็นแหล่งเกษตรกรรมอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าอันเนี้ยเขาก็ควรที่ต้องมีสิทธิ์แต่แหละเราก็จะพบว่าใช่ไหมโดยแง่มุมของรัฐบาลทหารเองเนี่ยก็จะมีออกกฎหมาย จำนวนมากครับที่มาจำกัดสิทธิเสรีภาพคือไม่มีเกณฑ์ในการทำงานอย่างชัดเจนอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญแบบหนึ่งคือมันมีปัญหาในทุกระดับตั้งแต่ว่ามีกฎหมายมันก็จำกัดเสรีภาพจนเกินสมควรใช่ไหมอันนี้ในระดับปฏิบัติการเองก็มีความลักลั่นไม่มีหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติ ว่าแค่ไหนอย่างไรที่สามารถทำได้ ซึ่งในทางกฎหมายนี่มันมีนัยยะสำคัญมากพูดง่ายว่าถ้าเกิดคุณถือตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์คุณต้องบอกได้ว่าแค่ไหนที่ทำไม่ได้ แค่ไหนทำได้ไม่ใช่ ว่าวันนี้ทำได้วันพรุ่งนี้ทำไม่ได้หรือไม่ใช่แค่ว่า และจริงๆแล้วต้อง ถ้าหากสิ่งที่คุณตีความและคุณยืนยันว่ามัน คุณ อยากจะใช้อำนาจแบบนี้ คุณต้องเปิดช่องให้เขาสามารถใช้สิทธิ์ในการ ตรวจสอบผ่านกระบวนการยุติธรรมได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาซึ่งเราก็จะพบว่า ตัวมาตรา 44 รัฐธรรมนูญมาตรา 44 เนี่ย มันมีการออกคำสั่ง โดยอาศัยฐานของรัฐธรรมนูญมาตรานี้จำนวนมาก ประเด็นถึงขั้นข่มขู่อาจจะไม่มีนะฮะแต่ว่าในการลงไปในพื้นที่ก็มีทหารมานั่งฟังเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ของหลายพื้นที่อยู่แล้วพูดง่ายว่าทหาร ก็สนใจอยากจะรู้ว่าชาวบ้านมา พูดคุยกันเรื่องอะไรเขาก็จะมาเข้าร่วมมาบันทึกเสียงมาอะไรเงี้ยก็เป็นปกติอย่างนั้นนะฮะเป็นปกติเนี่ยในความหมายของผมเนี่ยไม่ใช่ว่ามันดีนะครับปกติก็คือเป็นปกติที่เขาทำแต่ไอ้ความเป็นปกติของเขาเนี่ยมันก็มีลักษณะของการกดดันใช่ไหมการใช้สิทธิ์ของชุมชนไปในตัวครับว่าทำให้ชุมชนเนี่ยก็ไม่สามารถที่อาจจะ พูดในเรื่องที่อยากจะพูดเนี่ยได้อย่างเต็มที่อันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาอยู่ คือในระดับพื้นที่ฮะเราก็พยายามที่จะ ถอดสรุปองค์ความรู้เกี่ยวเรื่องไอ้การไอ้ตามพรบชุมนุมหรือคำสั่งที่ 3/2558 เนี่ยออกมาแล้วก็แนะนำกับชุมชนในการใช้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับซึ่งก็ค่อนข้างยากมากเพราะมันไม่มีเกณฑ์อะไรชัดเจนใช่ไหม วันดีคืนร้ายก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ทหารมาเยี่ยมถึงบ้านก็ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมหรือว่าอาจจะเชิญไปพูดคุยกันก็ได้ซึ่งอันนี้ มันก็เป็นความยากแบบหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ดีเราก็มีหน้าที่ที่ต้องไปให้ข้อมูลเขาในการตัดสินใจในการใช้สิทธิ์ของเขาใช่ไหมครับอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าหลายๆเรื่องถ้าเกิดว่ามันมีตัว คำสั่งหรือกฎ เกณฑ์ใดๆที่ออกมาแล้วมันมีผลกระทบต่อ การใช้สิทธิ์ด้านสิ่งแวดล้อมผลกระทบต่อ หลักประกันในการคุ้มครองสิทธิ์ในการอยู่สิ่งแวดล้อมดีของชุมชนอะไรก็ตามเนี่ย เราก็จะเข้าไปสนับสนุนเขาอยู่แล้วนะก็เช่นอย่างตัวเรื่องประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติที่ยกเว้นโรงไฟฟ้าขยะไม่ต้องทำ EIA เนี่ยเราก็สนับสนุนชุมชนต่างๆโดยการเข้าไปยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองไปแล้วนะครับรวมถึงคำสั่งที่3 4อะไรพวกนี้นะครับเราก็กำลังอยู่ระหว่างที่ชาวบ้านมาเรียกร้องให้มีการยกเลิกเพิกถอนหรือปรับปรุงอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ทางเราก็ กำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าก็อาจจะมีการใช้สิทธิ์ฟ้องร้องต่อศาลนะครับซึ่ง แม้ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 44 เนี่ยจะบอกว่าชอบด้วยรัฐกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วผมคิดว่า มันก็ต้อง ผมคิดว่ากระบวนการยุติธรรมก็ต้องตอบคำถามแบบนี้ครับว่าเราจะยินยอมให้มีอำนาจใดๆที่มันไม่สามารถตรวจสอบได้โดยกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่า ซึ่งผมต้องการพิสูจน์เรื่องแบบนี้เหมือนกันว่าประเทศนี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับผมคิดว่ามันไม่ใช่ศาลอย่างเดียวนะนักกฎหมายสภาในความนู่นนี่นั่นทุกฝ่ายก็ต้องช่วยกันตอบว่าเฮ้ยเราจะอยู่ในบ้านเมืองแบบนี้จริงๆเหรอ ก็เอาสิถึงว่าถึงที่สุดแล้วมันตรวจสอบเราได้อ่ะแล้วเราจะอยู่แบบนี้ไหม ก็จะได้ตอบคำถามให้มันชัดเจนกันไปนะครับแต่เราก็ไม่ย่อท้อแล้วครับผมคิดว่า มันเป็นเรื่องที่ การฟ้องก็เป็นการตั้งคำถามแบบหนึ่งที่ให้ทุกฝ่ายร่วมกันมีคำตอบใช่ไหมกับความยุติธรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่ทุกฝ่ายก็สมาทานกันอยู่
<laughs>